จะทำยังไงถ้า channel ของคุณนั้นเจอป้ายแบบนี้
บอกเลยว่าผมยื่นอุทธรณ์วันเดียวก็ผ่านแล้วทำยังไงไปดูกัน
เมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาต้องบอกเลยว่าทั้ง channel เล็กและ channel ใหญ่นะฮะที่เปิดสร้างรายได้แล้วโดนกระนาวฮะช่องของคุณไม่สามารถสร้างรายได้ในขณะนี้ channel ผมเป็นอีกหนึ่ง channel นะฮะที่โดนและโดนในเรื่องของเนื้อหานำกลับมาใช้ใหม่นะฮะ กดเข้าไปดูครับเขาบอกว่า ช่องใช้เนื้อหาของบุคคลอื่นโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มคุณค่าสำคัญนะฮะซึ่งแน่นอนครับช่องผมพากย์มวยลง YouTube Short นะฮะ คลิปมวยผมเอามาจากช่องอื่นแน่นอนครับแต่ผมมีการเพิ่มคุณค่าเข้าไปนะฮะนั่งยันนอนยันยืนยันเลยก็ได้นะครับโดยผมอ้างอิงจากตัวอย่างเนื้อหาที่อนุญาตให้สร้างรายได้ในหัวข้อการแก้ไขเนื้อหาที่ไม่ได้สร้างขึ้นมาเองให้มีความสนุกสนานหรือข้อคิดนะฮะ แน่นอนครับใครที่เข้าไปดูคลิปมวยของผมจะรู้เลยว่าโอ้โหคลิปมันสนุกสุดติ่งขนาดไหนบางคลิปนี่นะ หลักสิบล้านนะฮะผมพากย์ให้ตลกทำคลิปเดิมๆที่มันเครียดที่มันรุนแรงนะฮะให้มันสนุกสนานครับดังนั้นแล้วนะฮะถ้าเราอ้างอิงจากกฎข้อนี้นะฮะการแก้ไขเนื้อหาที่ไม่ได้สร้างขึ้นมาเองให้มีความสนุกสนานหรือข้อคิดผมไม่ผิดนะฮะ ถ้าเรารู้ตัวว่าเราไม่ผิดเราถูกแน่ๆนะฮะแนะนำให้ยื่นอุทธรณ์ครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างคลิปที่ผมสร้างขึ้นมาและส่งไปยื่นอุทธรณ์กันว่ามันเป็นยังไงนะฮะ
สวัสดีครับผมดรชัวนะครับเป็นเจ้าของ Channel ดรชัว Channel นะครับนี่คือ Channel ผมเองนะครับวันนี้ผมจะมาอธิบายแนวทางการทำคลิปของช่องนะครับว่าช่องมีลักษณะการทำคลิปแบบไหนลักษณะของคลิปของช่องนั้นเป็นแบบไหนนะครับโอเคผมจะขึ้น ยู อาร์ แอล ของช่องไว้ที่ใต้คลิปนี้ นะครับ ช่องของเรานะครับมีคลิปอยู่สองลักษณะครับเป็นคลิปยาวนะฮะและก็คลิปสั้นนะครับคลิปยาวจะเป็นคลิปในการสอนนะครับอ่ะไปดูที่คลิปยาวนะครับ คลิปยาวโอเคนะครับ คลิปยาวจะเป็นคลิปในการสอนครับอ่าไม่ว่าจะเป็นการสอนฝากเงินนะครับมาก่อนการสอนฝากเงินซึ่งปัจจุบันเนี้ยจะต้องมีการยืนยันตัวตนก่อนนะครับอ่าเป็นการสอนซ่อมเมาส์นะครับการรีวิวสินค้าก็มีนะครับอ่าผมรีวิวคีย์บอร์ดนะครับรีวิวลำโพงนะครับ อ่ามีการสอนเขียนโปรแกรมด้วยนะครับซึ่งผมใช้วิธีการ อัดหน้าจอคอมพิวเตอร์แล้วก็เขียนโปรแกรมลงไปนะครับแล้วก็สอนไปด้วยนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งปวงนะครับในคลิปยาวเป็นคลิปที่ผมสร้างขึ้นมาเองนะครับไม่ได้ใช้เนื้อหาจากคนอื่นนะครับเป็นคลิปที่ผมสร้างขึ้นมาเองนะครับหลักๆนี่คือคลิปยาวนะครับคลิปสั้นเป็นยังไงนะครับคลิปสั้นครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าเนื้อหาของคลิปสั้นของช่องนั้น ผมใช้เนื้อหาของผู้อื่นครับ ไม่ใช่เนื้อหาของตัวเองนะครับ แต่ผมตระหนักในกฎของชุมชนนะครับ ในเรื่องของการแก้ไขเนื้อหาของผู้อื่นนะฮะ โดยเราจะต้องมีการใส่คุณค่าเข้าไปในเนื้อหานั้นนะครับ เราจะต้องมีการแทรกอะไรเข้าไปสักอย่างหนึ่งนะครับ ไม่ใช่การนำเนื้อหาของเขามาลงเลยนะครับ ใส่คุณค่าเข้าไป เพิ่มความสนุกสนานเข้าไป เพิ่มข้อคิดเข้าไปนะครับ ผมใช้กฎของชุมชนในข้อนี้นะครับ ในการแก้ไขเนื้อหาของผู้อื่นนะ โอเคนะครับ สังเกตดูครับ จะเป็นคลิปมวยนะครับ เป็นคลิปการพากย์มวย ผมจะพากย์ขึ้นมาเองนะครับ ผมพากย์เองนะครับ แต่ว่าคลิปจะเป็นคลิปของผู้อื่นนะนะครับ ไม่ใช่คลิปของผมเองนะครับ ไปดูกันว่าผมทำยังไงนะฮะ โอเค หลังจากที่ผมได้คลิปมาแล้วนะครับ ผมก็จะมาตัดต่อในโปรแกรม CapCut นี่ครับ CapCut นะฮะ นี่นะครับ คลิปที่ผมทำ สังเกตดูว่าจะมี layer ภาพ และก็ layer เสียง นะครับ layer ภาพจะผ่านการตัดต่อมาแล้วรอบหนึ่งนะครับ โดยผมจะตัดต่อใน CapCut แล้วรอบหนึ่งนะครับ มีการใส่ กราฟิกเข้าไปนะครับ ใส่แคปชั่นเข้าไปนะครับ เพื่อให้มันดูน่าสนใจนะครับ เตะตาคนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะใส่ sound แล้วก็เอฟเฟกต์ลงไปในนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็จะ render และนำมาใส่เสียงอีกรอบหนึ่งนะครับ ใส่เสียงพากย์ โดยเสียงพากย์จะเป็นเสียงผมเอง layer ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวลองฟังดูนะครับ
เสือแบล็คหรือที่ทุกคนรู้จักกันในนามเสือแบล็คทอพาน สี่สิบเก้า นะฮะ ก่อนมาชกวันเขาเคยผ่านสังเวียนที่กัมพูชามาก่อน โอ้ยถีบขวาเข้ามาฮะ ถีบไปที่หน้าขาฮะเตะขวาล่างฮะ ยับขวา
นี่
ออกมาหนึ่งสองโอ้ยเสือแบล็คพยายามเกี่ยวคอโอ้ยโดนเสียบเขา
นะ ครับ เป็นเสียงผมเองนะครับอ่าเป็นเสียงผมเองพากลงไป
แลกกันไปคนละทีฮะไล่แขนเสีย เข่าขวาเข่าขวาโอ้โหเด็กเสียบโอ้โห
นี่ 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 นะครับ เห็นไหมครับ
ดอกตีโอ้โหสวงพัง
นะ มีการแทรกมุกเข้าไปนะครับโดยใช้ทั้งภาษาไทย
โอ้โห ผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเมืองเขาถึงกับอุทานว่าเย็ดแหม่ม
และภาษาอีสานนะฮะเพื่อให้เกิดความสนุก
โอ้โห
ในคลิปมากยิ่งขึ้นนะครับ
เสียบหลายครับเขานี่
อ่า
กวางดักหมูจูคูเลยครับโอ้โห
นี่ นี่นะใส่ sound เข้าไปครับใส่เอฟเฟกต์เข้าไปเห็นไหมครับอ่าผมจะทำคลิปแบบนี้นะฮะ
ดอกนี่มันอร่อยเข้มแพ็กถูกช่วงจริงๆฮะโอ้โห ดอกแรกยังไม่เท่าไหร่ดอกที่สอง่นั้นใส่นอนจุกโอ้โห
นี นะฮะ อ่า นะครับ การทำคลิปสั้นของผมก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะใช้ กฎของชุมชนในเรื่องของการแก้ไขเนื้อหาของผู้อื่นนะครับ โดยมีการแทรกคุณค่าเพิ่มคุณค่าเข้าไป ใส่ความสนุกเข้าไปนั่นเองนะครับ ยังไงแล้วนะครับก็อยากให้ลองพิจารณาอีกรอบหนึ่งนะครับ ในเรื่องของ การเป็น partner นะครับสำหรับคลิปนี้ผมฝากไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ
และนี่ก็คือคลิปที่ผมส่งไปยื่นอุทธรณ์นะครับ สังเกตดูว่าความยาวของคลิปจะไม่เกิน ห้า นาที ห้ามเกิน ห้า นาทีนะครับ แนะนำให้อธิบายเนื้อเนื้อภาพรวมของช่องทั้งหมด คลิปและเฉพาะเจาะจงในส่วนที่คุณคิดว่าเขาคิดว่าคุณผิดนะ เฉพาะเจาะจงในส่วนนั้นไปแล้วก็อ้างอิงนโยบายของ YouTube ไปนะครับ หัวข้อไหนนะครับที่คุณใช้อ้างอิงนะฮะ หลังจากที่เราได้คลิปแล้วทีนี้เราได้คลิปแล้วให้ไปที่อัปโหลดวิดีโอนะครับ ในส่วนของรายละเอียดนะฮะ ในส่วนของชื่อ ให้เราใส่ไปเลยว่าแนวทางการทำคลิปของช่อง แค่นี้นะครับนะช่องอะไรล่ะ ก็ใส่ชื่อช่องไปนะครับ ระดับการแชร์นะครับ ในหัวข้อบันทึกหรือเผยแพร่นะฮะ ให้เราเลือกไม่เป็นสาธารณะนะครับ ให้เลือกไม่เป็นสาธารณะ จากนั้นกดบันทึกครับ แค่นี้นะครับ แล้วให้นำลิงก์นี่แหละ ลิงก์ของวิดีโอที่ไม่เป็นสาธารณะนี่แหละนะครับ ไปยื่นอุทธรณ์โดยเลือกไปที่หัวข้อการสร้างรายได้ใน YouTube Studio นะฮะนะคุณจะเห็นปุ่มในการอุทธรณ์นะครับ กดปุ่มอุทธรณ์จากนั้นเลื่อนลงมาล่างสุดนะฮะ คุณจะเจอช่องให้ใส่ ยู อาร์ แอล ของคลิปนะครับ วาง ยู อาร์ แอล ของคลิปลงไปแล้วกดส่งได้เลยนะครับ นี่คือขั้นตอนการอุทธรณ์นะฮะ ซึ่งโดยปกติแล้วการอุทธรณ์จะใช้เวลาตรวจสอบเนื้อหาไม่เกิน สิบสี่ วันนะฮะ แต่ Channel ของผมใช้เวลาไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ ก็มีอีเมลตอบกลับมาใน Gmail โดยมีหัวข้อว่าอัปเดตการอุทธรณ์ของคุณในโปรแกรม Partner YouTube ผ่านแล้วนะฮะ ทันทีที่ผมเห็นคำว่าผ่านแล้วนี่แม่งโคตรดีใจอยากจะร้องลั่นบ้านนะครับ สวัสดีคุณดรชัวร์เรายินดีที่จะแจ้งให้ทราบว่าการอุทธรณ์ของคุณในโปรแกรม Partner YouTube ผ่านแล้ว ช่องของคุณจึงมีสิทธิ์กลับมาสร้างรายได้อีกครั้งนะฮะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางให้ทุกคนสร้างคลิปขึ้นมายื่นอุทธรณ์แล้วผ่านเหตุการณ์นี้ไปด้วยกันครับ ใครที่มีข้อสงสัยที่อยากจะซักถามเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ แล้วคุณจะไม่พลาดคอนเทนต์ต่อไปจากดรชัวร์ Channel ครับ ขอบคุณครับ